มัสยิดกลางปัตตานี เป็นศาสนสถานศูนย์รวมจิตใจของผู้คน มนต์ขลังแห่งความศรัทธา ศิลปะสถาปัตยกรรม งดงามโดดเด่น เฉกเช่น ทัชมาฮาล โดมสีเขียวขนาดใหญ่ และโดมเล็กล้อมรอบสี่ด้าน หออาซานซ้ายขวา สนามด้านหน้า ส่องสะท้อนแสงเงา เรื่องราววิถี มัสยิดแห่งนี้ยังจะใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจ บรรยายธรรม เพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจในหลักการของศาสนา ในการบำเพ็ญศาสนกิจ และยังได้ชื่อว่าเป็นมัสยิดที่สวยที่สุดในเมืองไทย ศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องมุสลิมในภาคใต้ อีกหนึ่งความงดงามแห่งปัตตานีที่ควรค่าแห่งการมาเยือน